หนุ่มสุดแปลก เวลา1ชั่วโมงของเขาจะเท่ากับผ่านไป10ปี สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง Long Story Short เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดฉากในวันเขาดาวจะเจอพระเอกชื่อเท็ดดี้ หนุ่มผัดวันประกันพรุ่งไม่ให้ความสำคัญเรื่องเวลา วันนี้เขานัดแฟนไว้ แล้วก็มาสายอีกเช่นเคย พอถึงปาร์ตี้เขาก็รีบจูบแฟนด้วยความโลภซึ่งก็ทันเที่ยงคืนเป๊ะ ได้ฉลองปีใหม่พอดี แต่เขาก็ต้องหน้าแตก เพราะสาวที่จูบไม่ใช่แฟน เธอแค่แต่งตัวเหมือนกันซะงั้น พระเอกก็ถึงกับเหวอ ขอโทษเธอไปยกใหญ่ ก่อนจะขอเลี้ยงเครื่องดื่มไถ่โทษ สาวคนนั้นชื่อลีแอน แต่คุยกันไม่ทันไร พระเอกก็ไออย่างรุนแรง เหมือนอาการภูมิแพ้กำเริบ จนพระเอกได้รู้ว่าลีแอนกินถั่วก่อนจูบเขา ซึ่งเขาก็ดันเป็นโรคแพ้ถั่ว เธอก็พาเขาไปด้านนอก ก่อนจะไปหาคนมาช่วย ซึ่งในระหว่างนั้นเบคก้าแฟนพระเอกก็เดินมาเจอเขาพอดี เธอใส่ชุดเหมือนลีแอนเป๊ะ ส่วนพระเอกก็ได้ยา จนเขาเริ่มรู้สึกดีขึ้น เบคก้าก็จะพาเขากลับ ก่อนจะขอตัวไปหยิบกระเป๋า และในระหว่างนั้นลีแอนก็คุยกับพระเอก ซึ่งก็เหมือนดังพรหมลิขิต ทั้งคู่ดันเกิดปิ๊งกันซะงั้น หลังจากเหตุการณ์นั้น พระเอกก็เลิกกับเบคก้าและได้มาคบกับลีแอน ทั้งคู่รักกันมาก จนผ่านไป4ปี ทั้งคู่ก็ได้ตกลงมั่นกัน ซึ่งลีแอนก็เฝ้ารอวันที่จะได้แต่งงานกับเขา แต่ด้วยความที่พระเอกเป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง เขาก็ผัดเรื่องแต่งงานไปเรื่อย ซึ่งระหว่างที่เขาขอตัวเคารพหลุมศพพ่อ จู่ๆป้าคนหนึ่งก็มาแสดงความยินดีที่เขาได้มั่นกับลีแอน ป้ายังถามอีกว่าคิดจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ พระเอกก็ตอบไปว่าเขายังไม่ได้คิด เพราะช่วงนี้เขางานยุ่งมาก ซึ่งป้าก็เตือนพระเอกเรื่องการใช้เวลาของเขา ระวังทุกอย่างจะสายไป แถมยังบอกอีกว่าถ้าเขาแต่งงานกับลีแอน แกจะมอบของขวัญงานแต่งให้ แต่ในระหว่างนั้นลีแอนก็มาพอดี ซึ่งป้าก็ทักทายเธอ ก่อนจะพูดมัดมือชก ว่าอีก2อาทิตย์ พระเอกจะแต่งงานกับเธอ ลีแอนก็ดีใจมาก เธอรอวันนี้มานานแล้ว ส่วนพระเอกไม่มีทางเลือก ก็เลยต้องยอมตามน้ำไป ป้าบอกพระเอกอีกว่า สักวันเขาจะขอบคุณป้าสำหรับเหตุการณ์ในวันนี้2อาทิตย์ต่อมา ทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน ในงานจะเจอแซมเพื่อนรักของพระเอก เขาก็ถามพระเอกว่าจะฮันนีมูนกันเมื่อไหร่ แต่ด้วยนิสัยพระเอก เขาก็พูดผัดไปอีกเช่นเคย เขาสนใจแค่วันนี้ ซึ่งเขามีความสุขมากที่ได้แต่งงานกับลีแอน หลังจบงานเลี้ยง ทั้งคู่ก็เข้าเรือนหอที่พระเอกเพิ่งซื้อใหม่ ซึ่งยังเป็นบ้านโล่งๆ ทั้งคู่ก็ช่วยกันคิดว่าจะตกแต่งยังไงบ้าง จากนั้นลีแอนก็ขอตัวไปเปลี่ยนชุด ระหว่างพระเอกรอ เขาก็ดูของขวัญงานแต่ง ซึ่งจะมีต้นไม้เล็กๆ เขาก็ตั้งชื่อมันว่ากู๊ด และในระหว่างนั้น เขาก็เจอของขวัญลึกลับ ซึ่งเป็นกระป๋องปิดตาย และมีบางอย่างอยู่ในกระป๋อง แถมยังโน้ตไว้ว่าห้ามเปิดมันใน10ปี พระเอกก็ไม่สน เขาตั้งใจจะเปิดมัน แต่ก็โดนขัดจังหวะ ลีแอนกลับมาพอดี เขาเลยเปิดศึกกับเธอซะก่อน รุ่งขึ้น พระเอกตื่นมาด้วยความงง เพราะจากห้องนอนโล่งๆ มันก็ถูกตกแต่งเรียบร้อย จนกระทั่งเขาเดินสำรวจรอบๆบ้าน เขาก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เพราะมันตกแต่งแล้วเช่นกัน แถมต้นไม้ที่ชื่อกู๊ดมันก็โตในชั่วข้ามคืน ระหว่างพระเอกกำลังงง เขาก็หันไปเจอลีแอนที่กำลังท้องอยู่ซะงั้น เธอท้อง4เดือนแล้ว พระเอกก็ยิ่งงง เพราะเพิ่งจะแต่งงานเมื่อวาน จนลีแอนบอกเขาว่าเราแต่งงานครบ1ปีแล้ว ซึ่งเธอก็ทวงของขวัญสำหรับวันครบรอบแต่งงาน แต่พระเอกก็ยังเหวอและคิดว่าเขาเป็นอัลไซเมอร์ ก่อนที่ลีแอนจะบอกให้เขาไปนอนพัก ซึ่งระหว่างพระเอกนอน จู่ๆทุกอย่างรอบตัวเขา มันก็ค่อยๆจางหายไป ไม่กี่วิต่อมา ทุกอย่างรอบตัวเขา มันก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง เขารีบไปหาลีแอน และพบว่าเธอไม่ได้ท้อง พระเอกก็โล่งใจ คิดว่าเขาคงฝันร้าย แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงเด็กร้องลั่นบ้าน พอมองไปรอบๆ เขาก็ได้เห็นรูปถ่ายที่เขากำลังอุ้มลูกอยู่ พระเอกก็งงหนักมากที่ผ่านไปอีก1ปีแล้ว แถมในไอจีก็มีรูปถ่ายยืนยันอีกเพียบ ซึ่งระหว่างเขาสับสน พอได้อุ้มลูก เขาก็รู้สึกผ่อนคลายลง จากนั้นพระเอกก็ให้ลีแอนตั้งใจฟังเขา ก่อนจะบอกเธอว่าเขาเดินทางข้ามเวลาได้ ลีแอนได้ฟังก็ขำ คิดว่าเป็นเรื่องตลก ก่อนเธอจะมอบของขวัญสำหรับวันครบรอบ2ปี ซึ่งตัวเธอเองไม่เคยได้ของขวัญจากเขาเลย ยิ่งไปกว่านั้น เธอไม่เคยไปฮันนีมูนด้วย ก็เพราะนิสัยของเขาที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง พระเอกก็รู้สึกผิดและสัญญากับเธอว่าเขาจะทำตัวให้ดีขึ้น จากนั้นพระเอกก็พยายามหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาก็โทรหาแซมเพื่อนรัก และนัดกับแซมว่าในวันนี้ของปีหน้าให้มาหาเขาที่บ้านด้วย จากนั้นเขาก็วางส้มไว้ที่กู๊ดเพื่อจะดูว่าเขาข้ามเวลาได้จริงไหม แล้วทันใดนั้นเวลาก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง และในตอนนี้ก็เป็นวันครบรอบปีที่3 ซึ่งส้มที่เขาวางไว้มันก็เน่าจนแห้งไปแล้ว อีกทั้งเจ้ากู๊ดมันก็โตขึ้นอีกด้วย พระเอกก็เริ่มหวาดกลัว แต่ในระหว่างนั้นแซมก็มาหาเขาตามนัด พระเอกกอดแซมทันทีและบอกดีใจที่ได้เจอเขา จากนั้นพระเอกก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้แซมฟัง แน่นอนว่าแซมไม่เชื่อ แต่เขาก็ยังรับฟังเพื่อน พระเอกบอกอีกว่าเขามีเวลาน้อยมากในการแก้ไขปัญหาที่เขาสร้างไว้ในแต่ละปี และขอร้องให้แซมมาเจอกันอีกในปีหน้า ซึ่งแซมก็รับปากก่อนจะมอบของขวัญครบรอบให้เขา จากนั้นพระเอกก็รีบกลับบ้าน บอกลีแอนด้วยความโลกว่าแต่ละปีที่ผ่านมา ถ้าเขาทำตัวไม่ดี เขาขอโทษสำหรับทุกเรื่อง จากนั้นพระเอกก็ได้เจอกับลูกสาว ซึ่งเธอโตขึ้นมาก พระเอกได้รู้อีกว่าเขาเป็นคนบ้างานมาก จนไม่มีเวลาให้ลูก ยิ่งไปกว่านั้น เขากับลีแอนต้องไปบำบัดเรื่องคู่รักด้วย ลีแอนบอกอีกว่า หมอให้เขียนจดหมายบอกความรู้สึกที่มีต่อกัน ซึ่งเธอเขียนบอกเขาว่า เขาบ้างานเกินเหตุจนเกือบจะลืมครอบครัวไปแล้ว และสุดท้ายเธอหวังว่าเขาจะทำเรื่องบนเตียงบ้าง ส่วนของพระเอกเขาเขียนถึงลีแอนว่า เธอควรหยุดไล่ตามฝันที่อยากจะเป็นนักเขียนสักที เพราะเขาอยากให้เธอมาช่วยเขาหาเงินบ้าง พระเอกได้ฟังก็ผิดหวังมากที่เขาคิดกับเธอแบบนั้น แต่ถึงลีแอนจะโกรธเขา เธอก็ยังไม่ลืมที่จะมอบของขวัญวันครบรอบ และในระหว่างนั้น เวลาของพระเอกก็ได้ผ่านไปอีก1 ปี ซึ่งก็เข้าปีที่ 4 เขาก็เรียกหาลีแอน แต่ดูเหมือนเธอจะไม่อยู่ แถมบ้านของเขามันก็โทรมลงเป็นอย่างมาก ซึ่งในระหว่างนั้นแซมก็มาหาเขาตามนัด พระเอกก็ได้รู้ว่าเขากับลีแอนตัดสินใจห่างกันสักพัก เขาก็รีบโทรหาลีแอน พยายามจะง้อเธอ แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผล ซึ่งระหว่างหาเบียร์ดื่มแก้เซ็ง เวลาก็ผ่านไปอีก1 ปี แล้วก็เข้าปีที่ 5 เขาก็เดินดูรอบๆบ้าน จนไปเจอสาวคนหนึ่ง เขาก็คิดว่าเป็นลีแอน แต่เธอกลับเป็นเบคก้า แฟนเก่าของเขาซะอย่างนั้น ซึ่งเธอก็เลิกกับแฟน พระเอกก็เลยโทรหาเธอ ส่วนเขากับลีแอนกำลังทดลองแยกกันอยู่ ซึ่งระหว่างพระเอกพยายามจะให้เบคก้ากลับ ลีแอนก็มาเคาะประตู เขาเลยพาเบคก้าไปซ่อนตัวที่ระเบียง จากนั้นพระเอกก็ได้คุยกับลีแอน ขอโทษเธอสำหรับทุกเรื่อง จนลีแอนใจอ่อนจะยอมให้โอกาสเขา พระเอกก็ดีใจมากก่อนจะเข้าไปจูบเธอ แต่แล้วลีแอนก็ดันไปเจอยกทรงเบคก้า ซึ่งเธอก็โกรธมากและบอกว่าเธอจะหย่ากับเขา หลังลีแอนกลับไป เบคก้าก็โกรธพระเอกมากที่เขาทำแบบนี้กับเธอ เธอบอกจะเลิกยุ่งกับเขาและไม่มีวันได้เจอกันอีก จากนั้นเวลาพระเอกก็ข้ามผ่านไปอีก1 ปี ซึ่งก็เป็นปีที่ 6 เบคก้าก็ยังคบเขาซะงั้น ยิ่งไปกว่านั้น เธอย้ายมาอยู่กับเขาแล้ว พระเอกก็ถึงกับซิงก่อนจะโทรขอนัดเจอแซม แล้วเขาก็บอกเบคก้าว่าเขายังรักลีแอนอยู่ เบคก้าก็บอกเขาว่าเธอยังรักแฟนเก่าเหมือนกัน เธอทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ตัดสินใจเลิกกับแฟน จากนั้นทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะเข้าใจกันและหยุดความสัมพันธ์กันด้วยดี ซึ่งในระหว่างนั้นแซมก็มารับพระเอกด้วยรถสปอร์ตสุดหรูของเขา ทั้งคู่ก็ได้คุยกันจนพระเอกได้รู้ข่าวร้ายว่าแซมเป็นโรคมะเร็งซึ่งโอกาสรอดมันน้อยมาก พระเอกก็ช็อกจนพูดไม่ออกก่อนจะขอให้แซมสัญญาว่าเขาจะสู้กับมันและกลับมาเจอกันอีกปีหน้า จากนั้นแซมก็ไปส่งพระเอกที่บ้านหลังใหม่ของลีแอนซึ่งเธอเลี้ยงน้องหมาด้วย ลีแอนก็ทวงถามว่าเมื่อไหร่จะยอมเซ็นใบหย่าแต่เขาก็ปฏิเสธพยายามขอกลับไปเหมือนเดิมแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะเธอรู้มาว่าเบคก้าย้ายไปอยู่กับเขา ซึ่งระหว่างเธอเดินหนี เวลาของพระเอกมันก็ผ่านไปอีกปี ซึ่งเป็นปีที่7เขาก็พบว่าลีแอนได้เป็นนักเขียนตามฝันแล้วแถมเธอยังมีแฟนใหม่และยิ่งไปกว่านั้นแหวนแต่งงานที่เขาให้เธอก็ดันทำหายไปแล้วพระเอกก็หัวเสียมากซึ่งลีแอนก็ปลอบใจพยายามให้เขาใจเย็นลงก่อนเธอจะบอกเขายอมเซ็นใบหย่าให้เธอได้แล้ว ซึ่งพระเอกก็ยอมจำนนยอมเซ็นให้เธอด้วยความเศร้า จากนั้นเขาก็เห็นน้องหมาและขอพามันไปเดินเล่น เขาไปที่ชายหาดนั่งคิดทบทวนเรื่องชีวิตบ่นตัดพ้อกับน้องหมา และในระหว่างนั้นเวลาก็ผ่านไปอีกปี ซึ่งเป็นปีที่8หนวดเขาก็ยาวมากส่วนเจ้าน้องหมาตัวมันก็โตขึ้นไปอีกพระเอกก็ยังดูเศร้าและรู้สึกผิดหวังในตัวเองจนกระทั่งเขาเหลือบไปเจอช็อกโกแลตที่มีถั่วผสมอยู่ด้วย ซึ่งเขาก็คิดสั้นจะกินมันเพื่อลาโลกแต่ในระหว่างนั้นลูกสาววัย7 ขวบก็ตะโกนเรียกเขาพอดี พระเอกก็เซอร์ไพรส์มากที่ได้เห็นเธอโตขึ้น พอเขาได้คุยกับลูกมันก็ทำให้เขามีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป จากนั้นเขาก็พาเธอส่งกลับบ้านก่อนจะถามลูกว่าเขาเป็นพ่อที่ดีไหม ซึ่งเธอก็ตอบว่าดีแต่เธออยากให้เขาให้เวลากับเธอบ้างเพราะหลายปีที่ผ่านมาพระเอกเอาแต่ทำงานจนเกือบจะลืมครอบครัวไปแล้ว ซึ่งในระหว่างนั้นลีแอนก็มาพอดีและได้คุยกับพระเอกจนเขาได้รู้ว่าเธอกำลังมีปัญหากับแฟนซึ่งเขาก็พูดหยอดหวังจะให้เธอใจอ่อนแต่ในระหว่างนั้นเวลาก็ผ่านไปอีก1 ปี เข้าปีที่9แล้วพระเอกก็สายตาแย่ลงส่วนลีแอนก็ไม่อยู่บ้าน แล้วเขาก็โทรหาแซมแต่กลับไม่มีสัญญาณตอบรับ เขาก็เริ่มใจคอไม่ดีรีบเปิดดูในโซเชียลพระเอกก็ได้เห็นว่าเขาไปเยี่ยมแซมที่โรงพยาบาลและคอยเป็นกำลังใจให้แซมต่อสู้กับโรคร้าย แต่ในท้ายที่สุดแซมก็สู้มันไม่ไหว เขาจากไปเมื่อปีที่แล้ว พระเอกก็เสียใจมากที่ไม่ได้บอกลาเพื่อนรัก เขาบอกอยากมีเวลาไม่กี่นาทีก็ได้ ขอแค่ได้เจอเพื่อนอีกครั้ง ซึ่งในระหว่างนั้นป้าคนเดิมก็ออกมา และถามเขาว่าเวลาไม่เคยเพียงพอใช่ไหม ซึ่งเธอรู้ทุกอย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา และบอกพระเอกว่ามันเกิดจากกระป๋องของขวัญที่เธอมอบให้ในงานแต่ง พระเอกก็ขอวิธีหยุดมัน บอกมันทำลายชีวิตเขา แต่ป้าก็แย้งว่าพระเอกทำลายชีวิตตัวเอง ส่วนกระป๋องนั่นแค่ทำให้เห็นอนาคตเร็วขึ้น ป้ายังบอกอีกว่า แต่ก่อนเธอก็เหมือนพระเอก จนกระทั่งมีคนแปลกหน้ามอบกระป๋องนั่นให้เธอ มันทำให้เธอได้รู้ว่าเวลามีค่ามากแค่ไหน โดยเฉพาะการให้เวลากับคนใกล้ตัวที่เธอรัก ซึ่งพระเอกคล้ายเธอมาก เธอเลยมอบกระป๋องนั่นให้เขา พระเอกก็ดูสับสน บอกอยากหลุดพ้นจากเรื่องนี้ ซึ่งป้าก็พูดเป็นในว่าอาจมีวิธีหยุดมัน และในระหว่างนั้นมันก็ผ่านไปอีกปี ซึ่งเป็นปีที่10แล้ว จากนั้นพระเอกก็เหมือนจะคิดอะไรได้ เขารีบไปหาลีแอนให้เธอช่วยหาของขวัญงานแต่ง พระเอกได้รู้อีกว่าลีแอนได้เลิกกับแฟนแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าลีแอนยังรักพระเอกอยู่ ซึ่งในระหว่างนั้น พระเอกก็เจอของขวัญของป้า ที่เขียนโน้ตไว้ว่าห้ามเปิดมันใน10ปี ซึ่งดูเหมือนพระเอกจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ในกระป๋อง เขามอบมันให้ลีแอนบอกเป็นของขวัญครบรอบ10ปี ลีแอนก็เปิดและพบว่ามันเป็นแหวนแต่งงานที่เคยทำหายในทะเล ลีแอนเซอร์ไพรส์มาก ก่อนพระเอกจะบอกเธอว่า เขายังรักเธอมากและอยากใช้ชีวิตกับเธอ ซึ่งลีแอนก็ดูสับสน แต่ในที่สุดก็ใจอ่อน ยอมให้โอกาสพระเอกอีกครั้ง แล้วทันใดนั้น เวลาก็ได้ย้อนกลับไปหลังวันงานแต่งของพวกเขา ซึ่งบ้านยังไม่ถูกแต่ง และในกระป๋องนั่นก็ไม่มีสิ่งของอีกต่อไป พระเอกก็ดีใจมาก กอดลีแอนไปยกใหญ่ ก่อนจะคว้าโน้ตบุ๊กรีบจองทริปฮันนีมูนทันที แต่ยังไม่หมดแค่นั้น เขาขอลาออกจากงาน ซึ่งไม่ใช่งานที่เขาชอบ เขาบอกเจ้านายว่าชีวิตคนเรามันสั้น เขาอยากไปทำสิ่งที่รัก ซึ่งเขาอยากเป็นช่างภาพ จากนั้นเขาก็โทรหาแซมเพื่อนรัก พระเอกก็ดีใจมากที่ได้ยินเสียงเพื่อนอีกครั้ง ซึ่งเขาบอกแซมว่าต้องไปตรวจมะเร็งทุกปี แต่ถ้าไม่ยอมไป เขาจะลากตัวแซมไปเอง แล้วพระเอกก็บอกรักเพื่อนก่อนที่เขาจะวางสาย ส่วนกระป๋องนั่น พระเอกตั้งใจว่าจะมอบมันให้เบคก้า เพราะเธอเคยบอกว่าเธอทำผิดพลาดเรื่องชีวิตคู่ จากนั้นพระเอกก็ใช้เวลากับลีแอน และบอกเธอว่าเราควรจะให้เวลาไปกับสิ่งที่เรารัก จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ